เมื่อวันที่ 15 มีนาคม นายธวัชชัย แผ่วงค์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสารจิตร อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยนายธีรพัฒน์ หาญณรงค์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล เข้าพบพระอธิการเฉลิม กันตสาโร เจ้าอาวาสวัดสารจิตร สอบถามถึงปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังบริเวณถนนซอยทางเข้าวัดที่เป็นปัญหามานานหลายปี เมื่อทราบถึงรายละเอียดจากพระอาจารย์เฉลิม กันตสาโร นายธวัชชัย แผ่วงค์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสารจิตร ได้นำเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองช่างองค์การบริหารส่วนตำบล ลงพื้นที่รังวัดถนนซอยทางเข้าวัดสารจิตร เบื้องต้นท่านนายกกล่าวว่า เมื่อทำการรังวัดเสร็จจะต้องจัดทำเป็นโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังถนนในฤดู ซึ่งความเป็นไปได้คิดว่าจะทำเป็นรางระบายน้ำแบบมีฝาปิด และมีความยาวตลอดทั้งซอยประมาณ 300 เมตร เพื่อให้น้ำระบายได้สะดวก แต่ก่อนที่จะลงมือทำก็จะต้องหารือกับพี่น้องที่อาศัยอยู่ในถนนซอยดังกล่าว ให้เข้าใจถึงการแก้ไขปัญหาก่อน ณัฐวดี พ่วงหงษ์ รายงาน